ไหม
สบายดีพี่น้องตอนนี้เรากำลังดังไฟหนึ่งมันเทียน
กำลัง ดังไฟถึงมันเทียน จะลงว่ามันแซงตลอดเลย สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ พบพอกับต้นกล้า นาแชงคือเก่า น้องแบงกำลังดังไฟอัน ถึงมันเทียน
เออใครจะเราบอกอายกล้องแล้วแต่เก่าเราไม่ได้ถ่ายนะ
เอาเออไปยังวะ
เออว่าเป็นได้
ยังอยู่กุ้งแต่หัวกับหัว
ลาลาลา
เอ
ต้องมาเกิด
เบิ่งวิธีอันดังไฟของน้องแบง เพิ่นดังไฟหนึ่งข่าวเฮ็ดกินเชื่อได้ฉัน หนึ่งข่าวก็เป็น ล้างถ้วยก็เป็นได้น้องแบง
น้องแบงว่าเป็นได้น้องแบงนะ
ล้างถ้วยหนึ่งข่าวก็ได้ หนึ่งข่าวก็เป็นดังไฟก็เป็น
ก็ลูกไฟบอกลูกกะทำไม นี่เอาตรงมากระไฟใหม่ในกระโหลก
แล้วล้างมันนะ
บ้อง
บ่
แล้วแล้ว
เอาคือไว้เถอะวะ คือล้างง่ายแท้
ได้ลูกแป้ง
ร้อย
เดี๋ยวเรา
ได้มันปุ้ยล้างเรียบร้อยอุ้ยขาวงามมาลิ
ได้ กระโหลกมันแม่ซื้อใบ
กัดกิน
กินแม่กินดิบนะ
เอามา
คันคอ
โอ้ยมึงตื่นพูดได้
อ้วนถากิน
ว่าอ้วน
โอ้หัวหน้ายืนเผาอยู่
แม่ดังไฟน้อง
เพื่อนนึงยืนเผายืนคัดลังอยู่
อ้วนอ้วนอ้วนทายกินเนี่ยอ้วนเนี่ย
ไปดังอันหนึ่งมืออื้อมืออีก
ฮะ บักกือบักเกอ
ตายแล้ว
มันหนึ่ง
สบายดีดู สบายดีนะแม่เลยถ่ายเลย
ตายแล้ว
ถ่ายเลยได้
ดีไม่บอก
ไปนี่ยังกูดิเขาไปขุดนั่นน่ะ
เอา
พูดสบายเลย
คือไอ้กล้อง
ไปดีพี่น้อง
จะไปกินน้ำ
หนึ่งมันก่อน
เนี่ยนี่รู้ไหมเนี่ยนี่ค่ะ รู้ไหม
เด่น
ทำไมเขาแกงวานนี่แหละ
คือมาใหม่นี่
มวยหน่อยบ่หรือมันหลาย
โอ้ดังไพ่ติดเลยได้เนี่ย
นางไพ่ก็เป็นเด้อ
ขุดมันมาแล้วก็ดังไพ่หนึ่งมันต่ออีก
น้องแบงอ้วนเก่ง
โอ้เราดูได้น้องแบง จากเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนั่น ดังไพ่กวดขี้เหงื่อเพาะ
บนเวลาให้มันแจ้ง
นี่เยี่ยมนี่อย่างเท
เขา
ข้าง
สิปั้นแบงจะบอกว่ามันปั้นบอมจะบอก
ไฟตีเลยข้างพื้นนะลูก
เดี๋ยวไฟติดเลย
อัดไว้
ข้างเทียงเด้อ
ทางบ่เที่ยงใช่ไหมนะ
นี่ยังหวดเที่ยง รอทาอีก10 นาที20 นาที กับจังกินมันสุก
ปูแบมันเห็นแล้ว เออเออต่อยเลยต่อยเลยเออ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 ต่อยเลย
ขี่ให้มันเรือขี่กัน
มันหยอกอะ
เมื่อพอดีขี้ดื้อเลยจนนี้แน่เนาะ
มันมึนเลย
เป่าเป่า ฟู
มันเดินเลย
เป่าอย่างง่ายเลย
นี่ก็ต้องฟัง อยู่พี่จัดให้เอง
เอาเฮ็ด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  เปิด
หลีกเลย เดี๋ยวกูจัดให้
นั่นได้บอก
โอ้คักอะไร
ดีแต่ละมือ เป็นดีตลอดว่ามันคือเหนียงแท้
ฟูนเพิ่นเฮ็ดนะ
เป่าไปดีเลย
เฮ็ดแบบทันสมัยอะไร
เด็ดติดแล้ว
พัดลมสากแบต คักแล้วผู้
ดังไปแป๊บเดียวเท่านั้นได้มันถูก
เพิ่นดังไฟแป๊บเดียวโอ้คักเลย เดี๋ยวสิซื้อมาใส่อยู่ขนาดนี้
ติดแล้ว
เอาใช้มันติดซ้ำ ปิดไว้พาหมอกี่พุ่นสิเข้า
งงไว้
ยังบูตีหรอ ได้เลย เปิดต่อ
พูนได้พุ่นเห็น
ตีทำไม ตีเลยตีเลย
เฮ็ดแบบทันสมัยขนาดได้พุ่นเฮ็ด
ดอกดัง ต่อให้หลุก
โอ้ยซื้อมาใส่ก็ขนาดนี้คักแล้ว เออ
น้องบอมเฮ็ดแล้วน้องบอม
คัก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  จังบ่ได้เป่าเมื่อยคันเป่าเป็นวิ่งพุ่นเด้นี่ สร้างเป่าเป่าจน เป่าบ่ได้จนหน้ามืดตาลาย แบบนี้ก็สบายแล้วนะ พอแล้ว ตั้งขึ้นเที่ยงในหัว
ไม่กับเด็ก
นี่ลมทับเจ้าของเลย พอแล้ว รอทาอีกให้มันสุกจัง กินได้เลยบัดนี้
ยังไงเนาะ
พอแล้วบอม
ให้มันขืน
ว่ามันนี่บุได้จริง
มันทอกมันลงมาคิ้ว
พอแล้ว
ปั๊บมือเปื้อน
พูนเป่าคักเป่าแน่รีบได้เป่า
เธอนอนเบิ่งข้างนอนเบิ่งข้างล่างเบิ่งคลิปเพื่อนๆผัดกลับมากับหัวผัดวืบไปโอ้ยมันว่า เรื่องคลิปเรื่องจบผัดไป
เออมันจะถ่ายใจคุณมาข้ามมันอยู่เลย
สวัสดีกล้อง
ๆสบายดี
ไปแล้ว
มา
ถ่ายได้สบายดีไหม
สบายดี
สวัสดี
พี่น้อง
สวัสดีน้อง
มื้อนี้เฮากำลังสิมาแข่งกินมันกัน
เพิ่นสิแข่งกินมันกันเด้อพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้อง มาเบิ่งกันว่าเพิ่น
สวัสดีน้องโอ้ย
ว่าสิเป็นอะไรว่าเพิ่นสิชนะเด้อเพิ่นสิชนะ
โอเค
โอเคเบิ่งไอ้ต้นสิปั่นมันให้สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีอีกเทื่อนึง
สบายดี
เบิ่งเฮาสิปั่นให้
สวัสดี โอเค
เฮาสิปั่นมันให้เพิ่นกินแข่งกัน
โอ้ยยิงคือเก่งกัน
อ๋อตัวนี้คือ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแน่
โอ้ยแน่ดีอย่าพากินแม่ ปั่นมันซ้ำกันเด้อ
โอ้ยอ่ะ
แก็บนับ
ข้างชิวเฮ้ย
ปีของเรา
นี่นี่
กูได้บ้า หน่วยยับออกแม่หน่วยเอ้ยยับออกแม่หน่วยเอ้ย
กินแข่งกันเด้อ ฮ้อนแห้งรีบรรยากาศฮ้อนฮ้อน กินแข่งกันไผสิเบิดก่อนกัน
โอ้ยกู โอ้ยเด้
จับมือหนี กินแต่ละอัน
ห้องเด้
กินแต่ละอัน
โอ้ยฮ้อนบ่
เอ้ยเอ้ย เฮ้ย
มามาเลย
ตาย ตายไป มาไปดีเอาจ้ะ
เอาเบิดแล้วยังน้อยหนึ่งยังสองสามอัน เอาเริ่มเด้อ
เบิ้งเอา
มา
เนี่ยไปเบิ่งกล้องก่อนเดี๋ยวจะเป็นตากล้องให้
นี่ของเรานะ นี่
เตรียมกินเด้อไอ้ต้นสินับ1 2 3กินเลยเพราะจะกินหมดก่อนกันเอาขึ้นมาลอกเปลือก
เอ๊ะคันคออยู่ดอกแบง
กินได้ไหม ลอกเปลือก เดี๋ยวบวงลอกเปลือกก่อน
เอออย่าพึ่งไหมแบ่งพ่อจะกินบักมัน
เดี๋ยว คัน
กูถากันเลยอุ้ย
เอาบวงดิ
เอามาเบิกมาก่อนเลย
นี่เอาคันบวงนี่ลอกออกนี่ลอกออกเลย
อุ้ยอุ้ยกูจะกินก่อน
ลอก นี่ลอกนั่นไปกินดิ
กูจะกินก่อนจะไหนได้ อุ้ย
ถ้าเริ่ม
เอาเพบ่ได้ได้
ช่วงก็
เดี๋ยวจะลอกเปลือกฮะ เอา
ตุย อาชันชอง
นี่ต้นลอกเปลือกแล้วเอา
ปังดอยเยี่ยม ช่วง กุ้ง
กินเร็วๆลอกเปลือกให้เลย
เย้
พูด
เอาบ่
ท่านชนะซัมเจก่อน
โอ้ยมาเลยแล้ว
เบิ่งเบิ่งอีนู่นนี่อีนี่เบิ่ง
ผู้ได้กินหมดก่อนผู้นั้นชนะผู้ได้กินหมดก่อน เอา
ช่วง
ว่ากินขนาดนี้ได้กินก็โอ้ย
คือ
ถ้าเขาหลอกมันบอกกิน
บ่หลอกให้มันเบิด
ลืมหลอกครับเบิร์ดเลย คิดว่าพลสิจับทางนี้
อืม กินช้าๆกินช้าๆก่อน
ทานอ้อยดีนะอ้อยเนาะ
เฮ้ย ว้าว
เอาอ้อยเอา เฮาสิซอยน้องน้ำอ้อยพี่น้อง
ว้าว
น้องน้ำอ้อยเนาะก็หมูโหโห กินไว้แท้
ขี้โกง
อุ้ย
ริชนะมาเบิ่งกัน เอา
ว้าว
โอ้ระวังแขนเด้อระวังแขนเด้อ หยอกเจ็บเลยเพิ่นหยอก
น้ำ
หยอกให้เอา เอาอ้อยเอา มานำมา
เฮ้ย
นำไม่แน่ นำไม่แน่นำไม่แน่
บ่จอกไม่ได้
เอาเอาเอา
จอกบ่เอามา
ห่อนดิ
อืม
ระวังแค่ยังวะบอกแล้ว
เครื่อง
กินน้ำก่อน
บ่เอาจอก
คิดเอง
มั้ง
แซ่บพี่น้องเลย
มาแล้ว
มาแล้ว แบ่งชนะ
กินบ่บอกเปลือกมันก็ชนะแล้วบอกไงนี่
ชนะแล้วจ้า เพื่อน
ตบมือชมเชย
ยังแต่อ้อยกับบอมบัน ผู้ที่ชนะ
โอ้ยได้ชนะเท่าไรกูหมู่
มาโค้นะ
เท่าไรกูหมู่พัด
ช้ำกันเขาปั่นนะช้ำกัน
ไม่บาปหายหมกแม่งมา
จะคล้องกินจะคล้องแขนมัน
เฮ้ย
เอาเอา
ให้แม่งกล้อง
ปากเขากินมาแล้วกัน อ๋อแล้วจิมัดก่อนบอมมึง
อ้อยแบ่งมืดแล้วน้องแบ่งกินมืดแล้วพี่น้องเอ้ย ยังแต่น้องบอมกับน้องน้ำอ้อย
เอาแม่
ปุ่น
บอก
บ่ได้
ใจยาปะ
ใช่บ่
ใจยา
แต่ยาก
กินไว้กินไว้
เอา
ใจยาปะ
กินไว้
พ่อบอกอิ่มแล้ว
เอ็มมา
น้องน้ำอ้อยอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยหอนแห้งเลย
อะไรอ่ะ ไม่ใช่อันไหนเลยอะฮู
เขากินเอง แซ่บบ่
จู
แซ่บบ่
วัง จูวัง go
Go
ยิง
กินหมกเกรงใจ
แซ่บ
เงี้ยมา
คำว่า
แซ่บ
ว่า
มันถาแต่หลอกเปลือก
เอา
ตุ้มน้ำบัวไข่
บัดดีบับ
แบ่งบางกล้องแม่
เฮ็ดหยังหั่นน่ะ
กิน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 
บับบีบับ
ลืมเปิดเพลงให้นะตอนกิน
เดือดเดือดเดือดวะ มา
กินน้ำบ่คายพา
บับบีบับ
บางทีตั้งก็เปิดเพลงไง เดี๋ยวมันดังบ่วะ
จะปืนเน็ตยังไม่ได้เลย
อดีตลง
มาลักคลิปลักคลิปปะ ยืนดียืนดีเตรียมเด้อเตรียมสบายดีเด้อ
ตรงไว้ตรงนั้นนั่นตรงไว้
อะไร
เย้ แค่ไม่ลง
แซ่บ แซ่บเซยแซ่บแซ่บมันเทียนนะ
โอ้ชนะเดี๋ยวเยี่ยมเขาใช่ป่ะ
มายืนดีนะเตรียมสบายดีกล้องเด้อ
เอ้ยอย่าบองไปแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อพรคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ส้มส่องต้นการหน้าแซงนี่พี่น้อง สบายดี
สบายดีได้ไหม
สบายดีพี่น้องคลิปนี้ก็ได้
สบายดีเร็วๆอ่ะ
สวัสดี
สบายดีพี่น้องไม่นี่ก็แล้วเนาะจบ
ยืนขึ้นยืนขึ้นบ่เห็น ยืนขึ้นบ่เห็น
เท่านี้เด้อ
สวัสดี
เออยืนขึ้นดู
พอกันคลิปใหม่เด้อพอกันคลิปใหม่
สวัสดีเด้อ
สบายดีบ๊ายบ
เออสบายดี
สวัสดีไง
ายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไปเกาะคุณเร็วๆบ๊ายบายดู
บ๊ายบาย
พอคลิปหน้าเด้อ
ทางนี้มาเด้อ
<laughs>